الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
อินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตันวาฮิดะห์ แท้จริงนี่คือประชาชาติของพวกเจ้าซึ่งเป็นประชาชาติเดียวกัน อีดิลอัฎฮานำเอกภาพสู่ประชาชาติ สมาพันธ์องค์กรมุสลิมมัสยิดและชุมชนมุสลิมในจังหวัดยะลา ขอเรียนเชิญพี่น้องผู้ศรัทธาผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมละหมาดอีดิลอัฎฮาอย่างพร้อมเพรียงกันณสนามศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา คุตบะห์โดยอาจารย์ดร.สุกรีหลังปุเตะ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา ประชาชาติที่ดีเลิศประชาชาติเดียวกัน ร่วมนำพาบุตรหลานผู้ใหญ่คนชรามาด้วยกัน เปิดศักราชใหม่สู่ความรักและความเมตตาในครอบครัว เตรียมผ้ารองละหมาดให้พร้อมเตรียมตัวให้ทันเวลาละหมาด 07.00 นาฬิกาตักบีรตัสบีฮ์ และตะฮมีด 07.30 นาฬิกาเริ่มละหมาดอีดิลอัฎฮา อีดิลอัฎฮานำเอกภาพสู่ประชาชาติ
الله أكبر ولله.